มาอย่างว่าบักลูกเขย
อันสวัสดีครับพ่อเฒ่าอันพวกผมขออนุญาตถ่ายอันคอนเทนต์อยู่นะได้บ่ครับ
ตามสบายเลยโจ
ไปเอา เอ้าพ่อเฒ่าเจ้ามานั่งโง่ๆยังอยู่นี่อันนี้
มานั่งเบิ่งควายยางหลินแนวนี่แหละ
Action
ในปัตตภีนี่ที่พื้นนี่ก็ถือว่างามเติบพะนะแต่ว่าก็งามสู่ตัวเองบ่ได้
แม่นพ่อเฒ่าเขาเฟรมเหรอนะ โอ้ย อันโทษครับพ่อเฒ่าอัน เจ้าเขาเฟรมไหม
เข้าเฟรม
เหยียบอันตีนเหยียบง่ายง่ายโอ้เดี๋ยว โอ้ยอันง่ายผมเลยเด้อครับมันเขาเฟรมอันนั่งนั่งทั้งที่ได้บ่ครับ
ไปพุ่น ไปก็ไป
And action
ซื้อให้หมดเลย
ฮัน พ่อพ่อเฒ่าเขาเฟรมนี่นี่ อันพ่อเฒ่าครับมันมันเห็นเจ้าไหมอันง่ายได้บ่ครับ
โอ้
อ่าดีมูดมูดมูด อัน เข่าเฟรมอีกแล้วไหมพ่อพ่อเฒ่าครับมันเข่าเฟรมผมนะไหม
เข้าเฟรมอีกเลยบ่เดี๋ยวนี้
อันง่ายง่ายได้อีกบ่ครับนิดนึง อันคนถ่ายลายมุมนะโทษโทษ
ยากเลยนี่
ยังเข่าอยู่ดิพ่อเฒ่าข่อยนี่วะ อันพ่อเฒ่าครับอันเย็บเย็บให้อีกนะ
เย็บอีกแล้วบ่
แม่นแม่นครับเย็บเย็บอัน
ไปทั้งเลยเดี๋ยวนี้มาเนี่ย
พุ่นเลยผู้ไกลๆผู้เลยผู้น้ำควายเจ้าผู้ไปไหม
โอ้ ต้องยากเลยเดี๋ยวนี้โอ้ยสู
ยับไปอีกครับ อันยับไปอีกครับมันยังเข่าเฟรมอยู่ อีกครับผู้พูนพุ่นไกลๆพุ่นเลยครับผู้
ไปไกลเลยครับไปไกลเลย
ยายอีบ่เดี๋ยวนี้นะ
โอเคครับโอเค action
ฉันบอกแล้วว่าที่ผืนนี้
หมุนหมุนหมุน
จะเป็นของฉัน <laughs> ยังไงฉันก็ต้องซื้อมันให้ได้บอกเลยจังหวะนี้
โอ้โหลดกีดวะโหลดฟอร์จูเนอร์ไปเนี่ย
คุณเนื้อเล่าเลยว่า
พ่อเฒ่าครับอ่า ง่ายหลุดให้เนี่ยนะมันกรีดไหม
ย้ายรถ
ครับลบมาก่อน ลบลบมาง่ายรถครับ
โอ้ สูไม่เฮ็ดหยังกันนี่กูสดใสของกูอยู่ดีๆโอ้ ยากเป็นถึงเหรอเมื่อยก็เมื่อยเลยนี่นั่งกินขนมเบิ้งงูเบิ้งควายตั้งแต่แรกก็แล้วแล้วเจ็บมาท่ายอย่างได้ดิโอ้
อันพูดเลยครับชิดชิดทั้งพี่ไว้อัน
ไปทางใดนะ
ทั้งพี่ไว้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 ทุกข่อยนะฝ้าวถ่ายฝนกระตกนี่เร็วๆ
ซุ่มไปแล้วซุ่มไปแล้วหัวเดี๋ยวนี้นะซุ่มไปแล้ว
ฮะ action
<laughs> เออ เป็นได้
อันคือยังเข่าเฟรมอยู่อันพ่อเราเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
จอดอีกเหลี่ยมหนึ่งดีกว่ายับ
ได้อยู่วะ
บ่แม่นมองนั่นแม่เจ้ายับออกมาแต่ทั้งพี่แม่สเกลตู้ข่อยมันประมาณนี้
นี่เด้
ยับอีกครับในหันกับบ่ได้อีตู้ข่อยยังน้ำมุนไปอยู่อันยับคืนอีกครับอีกทีนึง
ถ่ายคอนเทนต์มาเลยดอกซุ่มขี้ดังดากเอ้ยพ่อเฒ่าแต่งเลยเฮาไปในบ้านก็เด้อที่พายรถตามสบายเลย
เอ้ายังนำมาอยู่ พ่อเฒ่ามันมันเข่าเฟรม
ซุ่มขี้ดังดากนี่กูหนีเข้ามาบ้านแล้วก็ยังเห็นอยู่
เอ้าพ่อเฒ่าเขาถ่ายหนังกันอยู่เจ้ายังย่างตัดเข่าเฟรมอยู่เนาะ
ตั้งกี่อีดีเนาะเจ้านี่เนาะ
โอ้ย พ่อเฒ่า เจ้าผัดเขามากีดสันทุกข่อยกำลังถ่ายหนังอยู่มันเข่าเฟรม
โอ้ยสูกูหนีเขามาอยู่ในบ้านแล้วสูกันยังนำกูมาอยู่เนาะโอ้ย ปลอดโปร่ง
เอ้าพ่อเฒ่า ก็ยังหม่นตามมาอยู่เนาะตัวข่อยมันลี่อยู่ซอกนี่ก็ดี โอ้ย
โอ้โห
ยังเข่ามาเต็กอยู่เนาะมันเข่าเฟรมนี่นะครับ
ขอร้องละสูกูขอไหว้ละไปกูขอไหว้สูละไปสูไปซะกูขออยู่ซะเฮือนหลังนี้กูขอร้องกูไหว้ก็ได้ไปอันนี้มันบ้านกูได้นี่บ้านกูสู้นะไปไปขอร้อง
ข่อยขอร้องกันไปพ่อเฒ่าเฮ็ดเพื่อลูกเขยนะไปข่อยเป็นลูกเขยเจ้าเสียสละให้ข่อยหน่อยได้หรอไปข่อยไหวได้ไปไปเที่ยวต่างจังหวัดนะสักสามสี่มื้อไปบ่ต้องมาอยู่น้ำมูนี่นะ เด้อ
โอ้ยซุ่มขี้ดังดากเอ้ยสู